สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่ริมถนนสุขสวัสดิ์ในฝั่งขาออกใกล้กับซอยสุขสวัสดิ์ 19 หรือว่าซอยวัดบางปะกอก ด้านบนก็เป็นทางยกระดับรถไฟฟ้าสายสีม่วง ด้านทิศเหนือนะครับ ตอนนี้ต่อไปถึงแยกบางปะแก้ว และในด้านทิศใต้ก็กำลังจะเชื่อมต่อกับสถานีบางปะกอก รถฝั่งนี้ก็จะวิ่งไปทางตลาดบางปะกอก แล้วก็ครุใน คลิปนี้จะพาชมงานติดตั้งคานขวางสถานีบางปะกอก และอาคารจอดแล้วจร รถไฟฟ้าสายสีม่วง ตอนนี้ผมก็มายืนนะครับอยู่บนสะพานลอยบริเวณแถวซอยวัดบางปะกอกนะ ฝั่งด้านนี้เป็นฝั่งขาเข้านะครับ ด้านซ้ายก็เป็นซอยสุขสวัสดิ์ 26 มีรถสองแถวจอดอยู่นะครับ รถสองแถวคันนี้ก็จอดอยู่ปากซอย 26 ริมถนนสุขสวัสดิ์ก็จะไปวัดโพธิ์ทอง วัดโอภาสีได้ ตอนนี้หันหลังกลับมานะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นป้ายรถเมล์นะ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นซอยสุขสวัสดิ์ 19 หรือว่าซอยวัดบางปะกอก ก็เป็นทางวิ่งนะครับ ที่ต่อชิ้นส่วนได้ยาวมากแล้วนะ ด้านซ้ายก็ไปถึงแยกบางปะแก้วนะครับ หรือว่าแยกถนนพระรามที่ 2 สถานีบางปะกอกก็เป็นสถานีแบบยกระดับ ตั้งอยู่ใกล้กับซอยสุขสวัสดิ์ 23 และซอยสุขสวัสดิ์ 25 ก็เป็นหนึ่งในสถานีรถไฟฟ้าในโครงการส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าสายสีม่วง จากเตาปูนราชบูรณะนะครับจนไปถึงครุใน ล่าสุดก็อยู่ระหว่างการเร่งติดตั้งคานขวางและสร้างอาคารจอดรถจรในฝั่งขาเข้าของถนนสุขสวัสดิ์ สถานีบางปะกอกก็จะมีทางขึ้นลงทั้งหมด 2 จุดดังนี้ ช่องทางเข้าออกที่ 1 อยู่บริเวณด้านข้างซอยสุขสวัสดิ์ 23 ในฝั่งขาออกของถนนสุขสวัสดิ์ก็จะมีบันไดธรรมดา บันไดเลื่อน พร้อมลิฟต์โดยสาร ช่องทางเข้าออกที่ 2 ก็อยู่บริเวณซอยสุขสวัสดิ์ 32 ฝั่งขาเข้าของถนนสุขสวัสดิ์ โดยมีบันไดธรรมดา บันไดเลื่อน และลิฟต์โดยสาร เพื่ออำนวยความสะดวก โดยทางเข้าออกทั้งสองช่องทาง ก็จะเชื่อมต่อกับอาคารจอดรถจรของสถานีบางปะกอกโดยตรง รองรับรถยนต์ได้มากถึง 1,657 คัน โดยบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัด ก็เป็นผู้รับจ้างงานก่อสร้าง ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของสัญญาที่ 5 นะครับ สัญญาที่ 5 ก็เริ่มจากช่วงดาวคะนองจนถึงครุใน แล้วก็เป็นรูปแบบยกระดับ ตลอดสัญญา สำหรับความคืบหน้าณสิ้นเดือนธันวาคม 2567 ภาพรวมทั้งโครงการงานโยธาก็ทำได้ 47.95% โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกก็มีระยะทางรวมทั้งสิ้น 23.63 กิโลเมตร เป็นโครงสร้างทางวิ่งใต้ดิน 14.29 กิโลเมตร 10 สถานี และโครงสร้างทางวิ่งยกระดับ 9.34 กิโลเมตร อีก 7 สถานี โดยมีแผนเปิดให้บริการประมาณปี 2571 หรือ 2572 ตรงนี้นะครับก็เป็น อาคารจอดแล้วจรนะที่กำลังดำเนินการก่อสร้างนะครับ จะอยู่ด้านข้างของธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาสุขสวัสดิ์ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ซอยสุขสวัสดิ์ 32 นะครับ ด้านนี้ก็เป็น ถนนสุขสวัสดิ์ในด้านฝั่งขาเข้า รถก็มุ่งหน้าไปทางแยกบางปะแก้ว ก็เห็นคนงานนะครับกำลังเร่งติดตั้งในส่วนของคานขวางของสถานีบางปะกอก ตัวสถานี ก็จะอยู่บริเวณซอย 23 นะครับ แล้วก็ซอย 25 ผมทำคลิปก็ถ่ายแต่งานนะครับ ก็มีหลายท่านที่เข้ามาชมใหม่ๆ ยังไม่ได้เห็นหน้าตาของผมนะ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงให้ฟังสักเพลงหนึ่ง แล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ก็เป็นช่วงงานติดตั้งนะครับคานขวางบนยอดเสา สถานีบางปะกอกนะครับ ก็เพิ่งเริ่มติดตั้ง ในส่วนของคานสถานี ไม่นานนะ ด้านขวานะครับ ก็เป็นซอยสุขสวัสดิ์ 32 นะ ด้านนี้จะมี อาคารจอดรถนะครับ แล้วก็เป็นทางเข้าออกด้วย ตรงนี้จะเป็นจุดที่ 2 นะครับ จุดที่ 1 จะอยู่ในด้านฝั่งขาออกของถนนสุขสวัสดิ์ก็จะอยู่ตรงข้ามกัน ด้านซ้ายนี่แหละครับเป็นช่องทางเข้าออกที่ 1 ยังไม่มีงานก่อสร้างนะครับตอนนี้กำลังเก็บพวกอุปกรณ์ต่างๆไว้ในพื้นที่ ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับของสถานีบางปะกอก ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนรานะวงแหวนกาญจนาภิเษกตอนนี้อยู่ในช่วงเร่งติดตั้งคานขวางของสถานีแล้วก็ อาคารจอดแล้วจรนะครับในฝั่งขาเข้าของถนนสุขสวัสดิ์ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ